สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ favorite นะคะ สารภาพเลยว่ามีความลืมนะคะ เดือนที่แล้ว คือเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่ไม่เจออะไรที่ชอบก็เลยข้ามไปเลยในส่วนของ favorite นะคะ แล้วก็พอพฤษภาไม่มีมิถุนากลายเป็นเจออะไรที่แบบโป้ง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 นะคะ จนมาถึงกรกฎาเนี่ยแหละนะคะ ก็เอามารวบยอดให้ดูกันเลยว่าเมย์ชอบอะไรบ้าง เริ่มด้วยงานผิวนะคะ เป็นเดือนแห่งงานผิวจริงๆ เมย์เจอไอเทม 2 ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นรองพื้นนะคะของ Hourglass นะคะ ตัวนี้เป็น Vanish Stick Foundation นะคะ ก็ถ้าใครดู How to ที่เมย์แต่งหน้าให้น้องสาวเมย์ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับนางดีนะคะสำหรับตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่มาแบบกู้ชื่อเสียงของ Stick Foundation มากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมย์ไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตจริงเท่าไหร่นะคะ พวก Stick Foundation เพราะว่าเมย์ว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ยากแล้วมันก็แน่นแต่มันแบบ ปัญหามันเยอะในความรู้สึกเมย์แต่ตัวนี้คือแบบโอเคมากๆนะคะ creamy แน่นแต่ว่าเบาและสบายผิวและเป็นธรรมชาติเหมือนถึงว่ามันปกปิดแต่เป็นผิวแบบธรรมชาติอะเนี่ยนะคะ เนื้อมันจะเป็นประมาณนี้จะสังเกตได้เลยว่ามันเบลอผิวได้ค่อนข้างพอสมควร เวลาเกลี่ยก็เกลี่ยง่ายเมย์ชอบใช้กับ Beauty Blender นะคือแบบเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ปกปิดดีมากๆนะคะ มันจะไม่ได้ matte ซะทีเดียวมันเวลาหมุนเวลาอะไรเงี้ยเราก็จะยังเห็น reflect ความเป็นผิวอยู่นะคะ ไม่ถึงขั้น matte ด้าน พอเวลาลงผิวที่บางทีเรารู้สึกว่ามันแห้งกันกร้านแล้วก็ดูไม่เปล่งปลั่งอะไรเงี้ยเมย์รู้สึกว่ามันดูเนียนแล้วก็ดูเปล่งปลั่งดูแบบมีความแบบเป็นผิวที่สวยขึ้นนะอันนี้นะคะ ซึ่งอินมากๆใช้แล้วชอบมากๆ สีที่เมย์ใช้คือ Warm Ivory นะคะเขามีเฉดสีค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าตัวนี้นี่จะออก undertone เหลืองนิดนึงสำหรับใครที่มีผิวเหลืองๆหรืออยากจะทำให้ผิวมันดู bright เนี่ย ตัวนี้ก็จะโอเคมากๆ ความติดทนเนี่ยติดทนดีมากนะคะ คือไม่ไหลไม่เป็นคราบไม่เยิ้ม อาจจะมีฉ่ำๆบ้างช่วง T-zone แต่สำหรับเมย์คือแบบน้อยมากๆ คือโอเคมากๆสำหรับใครที่ผิวผสมนะคะ ก็ลองดูได้ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าอะไรอะ texture ที่มันไม่แห้งหรือว่าไม่ฉ่ำจนเกินไปเมย์ชอบ รองพื้นอีกตัวที่มาช่วงท้ายๆของเดือนนะคะ ก็คือนี่เลย Lancôme นะคะ ตอนนี้เป็น Teint Idole Ultra Wear นะคะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย Lancôme ไทยเขาออกเป็น Teint Idole cushion มานะ ซึ่งวันนี้เมย์ก็ใช้อยู่นะคะ ส่วนตัวเมย์ยังเฉยๆกับตัวของ cushion แต่สิ่งที่มันดังมากในโลก YouTube ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คืออีเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละ มันเป็นรองพื้นสูตรเก่าแก่ของทาง Lancôme อยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดคือเขาปรับสูตรขึ้นมาใหม่ มันเป็นเนื้อรองพื้นที่เกลี่ยง่ายและปกปิดได้ดี คือเป็น feel ที่แบบพอลงด้วย Beauty Blender อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นผิวมัน matte แต่ว่ามันไม่ได้ matte จนด้านหรือจนแห้งเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วก็ติดทนคุมมันนะคะสำหรับ สิ่งเดียวที่มีปัญหาตอนนี้นะคะในความรู้สึกเมย์ก็คือเรื่องของเฉดสีเพราะว่าเท่าที่เมย์ไปงานเปิดตัวมาเนี่ยคือเฉดสีที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่จะติดชมพูนิดนึงจะมีโทนเหลืองอยู่แค่ไม่กี่สีนะคะซึ่งทำให้การเลือกของสาวไทยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงในความรู้สึกเมย์โชคดีที่ว่าเมย์เลือกเบอร์24มาแล้วมันค่อนข้างจะพอดีกับผิวมากๆตอนแรกก็คิดว่าแบบจะเข้มเกินเพราะเนี่ยสวอตหลังมือจะเห็นได้เลยว่ามันจะดูเข้มกว่าผิวนิดนึงนะคะแต่พอลงผิวลงหน้าแล้วมันพอดีมากส่วนตัวเลยรู้สึกรอดไปนะคะแต่ถ้าพูดถึง finish การปกปิดความเนียนความ grip แบบ โอเคมากคือ work มากจริงๆ2ตัวนี้มันเป็น finish ที่คล้ายกันนะก็คือเน้นเรื่องของการปกปิดความแน่นความทนนะคะซึ่งเมย์ happy กับทั้ง2ตัวมากเป็น matte ที่โอเคมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ mention ไว้เลยสำหรับใครที่แบบจะไปเลือกนะคะจะเลือกสีรองพื้นแนะนำให้ไปที่เคาน์เตอร์แล้วลองด้วยตัวเองบนหน้าเพราะว่ามันจะ drop ลงนิดนึงหลังจากที่มันเซ็ตตัวนะคะคือเวลาเพื่อนๆปาดตอนแรกเนี่ยจะเห็นเป็นสีหนึ่งแต่พอสักพักนึงเนี่ยมันจะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะระหว่างวันมันไม่ drop เพิ่มนะแต่มันจะ drop ตอนแรกเนี่ยอย่างชัดเจนเพื่อนๆก็ลองไป test สีกันดูในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะเรียกได้ว่ามาท้ายๆอีกเหมือนกันแต่แบบโห เรียกว่าปาดเอา Urban Decay Naked ของเมย์แบบเซเลยอะก็คือนี่นะคะ Tarte นะคะ Shape Tape Concealer นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายนิดนึงที่ในไทยเนี่ยไม่มีขายนะคะนี้เมย์ฝากพี่สาวซื้อมาจากที่อเมริกานะคะมันจะมีเฉพาะใน Ulta สำหรับ Tarte รุ่นนี้นะคะมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เขาจริงๆเขาบอกว่าเป็น contour concealer คือเฉดสีก็จะเยอะมากสามารถใช้ในการ contour ก็ได้หรือว่าจะใช้กลบสิวหรือกลบอะไรก็ได้นะคะพอเมย์ได้ลองเนื้อแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันเนียนขนาดพอเวลาแบบเกลี่ยหรือคลึงอย่างเงี้ยคือมันเนียนแล้วเรียบไปกับผิวเลยแล้วก็เบลอผิวไปในตัวด้วยนะคะซึ่งเป็น texture ที่เมย์แบบเฮ้ยมันดีมากใช้แล้วชอบมากจุดที่ใช้ก็คือจะเอามาลงบริเวณใต้ตานะคะเพราะว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยต้องการคอนซีลเลอร์ที่มันค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึงเสียดายที่ว่าสีที่เมย์เลือกมาคือ Light Neutral เนี่ยมันจะสว่างกว่าผิวไปนิดนึงแต่ว่าเมย์ใช้วิธีการผสมกับคอนซีลเลอร์เนื้อเข้มนะคะก็คือตัว Moonshot Dark Spot Concealer นะคะอันนี้ สำหรับอันนี้ก็เป็นตัวที่ pigment แน่นแล้วก็ใช้ดีอีกหนึ่งตัวเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เมย์สอยมาสีมันเข้มไปนะคะก็เลยได้จังหวะว่าเอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้นะคะโอ้โหพอลงปุ๊บแบบ ปกปิดและเนียนมากเนื้อสวยมากเนื้อสวยมากใครมีโอกาสอยากให้ลองตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็ลองก็ได้ก็เนื้อก็ดีเหมือนกันแต่ถ้า มันดีมากทุกคนยังไม่หมดในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลย Soft Matte Complete Concealer นะคะสำหรับตัวคอนซีลเลอร์แบบกระปุกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมย์เลิกใช้ไปนานแล้วส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเห็นว่าเมย์จะใช้แบบนี้นะคะซะมากกว่าไอตอนที่ได้มาเนี่ยคือแทบไม่ได้หยุดในสายตาเลยอะเพราะว่าเมย์ลองแล้วเมย์รู้สึกเฮ้ยมันติดชมพูเมย์ก็แบบข้ามเลยไม่เอาปรากฏว่าพอเอากลับมาใช้จริงๆนะคะคือแบบมัน เนียนมากอะทุกคนคือเนื้อเขามันจะไม่ใช่เหมือนเนื้อครีมคอนซีลเลอร์ปกติที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน คือพอเวลาเราแตะลงไปอะมันจะมีความเป็นเหมือน air brush ที่เป็น semi matte อะชื่อตามชื่อมาเลยคือ soft matte อะพอเวลาลงผิวปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยเบลอผิวแล้วมันก็จะไม่มีความเงาใดๆ แต่เนื้อมันลื่นพอที่จะทำให้เราแบบ tap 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 เพื่อที่จะ blend ให้มันกลืนไปกับผิวแบบนี้ได้นะคะสีคัสตาร์ดเนี่ยเป็นสีที่เมย์มาใช้ในการกลบรอยสิวต่างๆ แล้วมันทำได้ดีจริงๆ คือบริเวณไหนที่เรามีรอยสิวเยอะๆ นอกจากมันจะกลบให้แบบสีเสมอกันแล้วมันทำให้เบลอบริเวณช่วงนั้น แล้วทำให้มันดูเนียนขึ้นได้ดีมาก กลายเป็นว่าอันนี้คือคอนซีลเลอร์กระปุกในรอบหลาย ๆ ปีที่เมย์แบบกลับมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวจริงจังจนยุบแบบนี้นะ เมย์ยังงงอยู่เลยว่ามันติดชมพูได้ยังไงตอนที่เมย์ลองตอนแรก ซึ่งพอมาลองตอนนี้มันไม่ติดเลย แล้วตัว Radiant Creamy Concealer ที่เป็นสีคัสตาร์ดเมย์ใช้มันก็ไม่ติดชมพู เมย์ก็งงมาก แต่ว่าสรุปแล้วคือโอเคมากกลับมาใช้คือดีใจมากที่ได้ลองอีกทีนะคะสำหรับแป้งฝุ่นเนี่ยตัวนี้นี่เป็นตัวที่เห็นหลายคนว่าดี แต่เมย์ไม่แน่ใจว่าเมย์ซื้อถูกรุ่นหรือเปล่า แต่ปรากฏสอยมาแล้วมันใช้ดีมากๆนะคะ ก็คือนี่เลย Kat Von D นะคะ Lock It Setting Powder นะคะ สี Translucent นะคะ ก็มาใน packaging ที่ส่วนตัวนะ เมย์รู้สึกว่าธรรมดาไปนิดสำหรับ Kat Von D มันจะไม่มีพัฟมาให้นะ ข้อเสียของมันคือมันมาแบบ โป๊ะๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็อาจจะดูเลอะเทอะนิดนึง เนื้อเขาเนี่ยก็จัดว่าละเอียดพอสมควรนะ คือไม่ได้แบบแห้งเท่ากับ Laura Mercier นะคะ ก็เป็นตัวที่เนียนเรียบไปกับผิวดีมากตัวหนึ่งเหมือนกัน ครั้งแรก ๆที่เมย์ลองอ่ะเมย์รู้สึกว่ามันแอบขาวไปนิดนึง แล้วเหมือนจะมีshimmer ในความรู้สึกเมย์ตอนแรกเมย์ยังไม่ get เต็มที่ไงเมย์ก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ได้แบบเหมือนที่คนอื่นพูดว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าพอได้ลองหลาย ๆ ครั้งแล้วรวมกับลองกับน้องสาวเมย์คือเราแต่งหน้าคนอื่นเราจะเห็น detail ของงานผิวเนี่ยชัดมากๆว่าอะไรมันคืออะไรอะปรากฏว่าเวลาเราแต่งหน้าลงรองพื้นลงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพอกดซับด้วยแป้งฝุ่นตัวเนี้ยเน้นๆเลยนะ คือแบบพอแบบเขาเรียกอะไรแพ็คเต็มที่อะสักพักหนึ่งอะมันเซ็ตตัวแล้วมัน melt ไปกับผิว คือ melt ไปกับ makeup รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลย คือแบบอยากให้ดูใกล้ๆอะไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะเหมือนกับ เขาเรียกไงอะ blend ไปกับพวก makeup หรือ base makeup ที่เราแต่งนะคะ ซึ่งเมย์เห็นแล้วเมย์ว้าวมากเมย์ก็แบบเอ้ยเข้าใจแล้วมัน melt เข้าไปกับผิวอย่างนี้นี่เองนะคะ ส่วนตัวเลย ชอบมากใช้แล้ว happy มากนะคะ ก็จะใช้ร่วมกับไอเหล่าบรรดา base makeup ทั้งรองพื้นคอนซีลเลอร์ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย รวมถึงตัวเนี้ยใช้พร้อมกันเซตด้วย Urban Decay Setting Spray อยู่ทนแน่นปึกมากๆ ต่อมานี้เป็นส่วนของ Eye Makeup นะคะ ส่วนตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะ work แต่พอใช้แล้วมันชอบนะคะ ก็คือนี่เลย Jill Stuart นะคะ ตัวนี้เป็น Jelly Eye Color นะคะ
โอ้ตายละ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 ข้างล่าง ตายแล้
ก็เขาจะมาเป็นลักษณะกระปุกแบบนี้มีทั้งหมด 11 สีนะคะอันนี้เป็นบางส่วนที่เมย์ว่าเมย์ชอบสีของเขาก็จะเป็นโทนพาสเทลต่างๆมันเป็นเนื้อครีมแบบที่เป็นมูสมูสแบบนี้นะคะแล้วก็ reflect ของเขาเนี่ยมันจะเป็น glitter ที่วิ้งสวยมากทุกคนอยากดูเต็มๆไปดูได้ใน Quick Swatch นะคะแต่เนี้ยคือจะบอกว่ามันทาทับพวก eyeshadow ที่เราแต่งอะ แล้วมันสวยมากจริงๆคือมองอย่างเงี้ยมันจะงงๆเฉยๆคือมันไม่มีการปกปิดอะไรไม่ได้ pigment ชัดอะไรมากนะคะแต่ว่าตัว reflect เวลามันไปเคลือบกับบน eyeshadow ที่เราแต่งอีกทีแล้วมันสวยมากเป็นกิมมิคที่ดีมากสำหรับใครที่ชอบแบบแต่งตาแล้วอยากให้ดูวิ้งวิ้งอ่ะตัวนี้คือแบบ work มากนะคะสีที่แนะนำก็จะเป็นสีโทนพาสเทลต่างๆเขียวม่วงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย Zoeva นะคะตัวนี้เป็น Pink Spectrum นะคะ Blush Palette นะคะก็สำหรับอันนี้นี่สอยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนางเป็น Blush On ที่มีทั้งหมดใน palette 4สีแบบนี้นะคะก็จะมีสี matte 3สีนะคะแล้วก็ shimmer อีก1สีตรงนี้นะคะสีที่เมย์ชอบนะคะก็คือสีนี้เลยด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะคะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่นะคะมันเป็นสีชมพูที่มีเหลือบๆ shimmer นิดๆอ่ะพอเวลาลงผิวแล้วมันให้ผิวที่ dewy แต่ไม่ถึงขั้นแบบ reflect เวอร์มากนะคะซึ่งพอเวลาปัดบนแก้มแล้วมันน่ารักมากมันเป็นสีชมพูที่ชมพูชัดเจนไม่ใช่ coral แล้วก็แบบ reflect glow glow นิดนึงนะคะเลยใช้บ่อยในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะสีอื่นๆก็น่ารักนะอย่างสีสองสีนี้มันก็จะเป็นสีที่อ่อนนิดนึงแต่มันก็เป็นแบบชมพูน่ารักน่ารักเลยส่วนอันนี้ก็จะ bright นิดนึงมาถึงในส่วนของผมนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่สอยมาจากเกาหลีนะคะก็คือ Dove and Dove นะคะตัวนี้เป็น Sophie Sophie นะคะมันคือ Hair and Body Mist คือสามารถสเปรย์เป็นแบบเหมือนโรลออนหรือว่าเป็นแบบ fragrance ให้ตัวเองได้แล้วก็สเปรย์ลงบนผมก็ได้นะคะสิ่งที่เมย์ชอบก็คือว่าเมย์เอาไว้พ่นเวลาเมย์ไม่สระผมนั่นเอง <laughs> ก็ผู้หญิงอะผมมันหนามากเนี่ยเมย์ผมหนามากขนาดนี้คือไม่สามารถสระผมได้แบบวันเว้นวันอยู่แล้วขี้เกียจเป่านะคะวันไหนที่รู้สึกว่าแบบวันสุดท้ายแล้วก่อนที่จะสระผมแล้วเน่าๆอะไรสเปรย์ตัวนี้ฉีดลงบนผมนะคะซึ่งกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเหมือนสบู่นะคะไม่ได้ฉุนไม่ได้แบบหวานจนเกินไปเหมือนเราอาบน้ำใหม่ๆอะไร feel ประมาณนั้นนะคะเป็นการช่วยชีวิตเมย์ได้มากๆเวลาเมย์ต้องออกไปข้างนอกแล้วแบบจำเป็นจริงๆแต่หัวเราเน่ามากนะคะตัวนี้ก็เลยได้หยิบมาใช้บ่อยเลยอีกตัวหนึ่งนะคะในส่วนของผมที่มาช่วยชีวิตเมย์ก็คือ Phyto นะคะตัวนี้ชื่ออะไรวะ Phyto Citrus นะคะก็เป็น Hair Mask นะคะตัวนี้เป็น Color Protect Radiance Mask นะคะต้องบอกเลยว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นคือเมย์ไปทำสีผมมานะคะข้างล่างจะเป็นแดงๆแล้วก็ข้างบนเป็นสีน้ำตาลเทา ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการทำให้สีผมของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นและดูเงาและดูเปล่งประกายมากขึ้นนะคะ มันเป็นออร์แกนิกนะสำหรับแบรนด์นี้คือเป็นแบรนด์ที่ safe มากๆ แทบจะเรียกว่าเป็นเวชสำอางสำหรับผมได้เลยอะคือเป็นแบรนด์ที่ปลอดภัยมากๆ แต่กลิ่นมันจะแบบมีความเป็นอโรมาที่มันดูเป็นแบบเหมือนกลิ่นยางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้มีปัญหา สิ่งที่เมย์ชอบคือมันเป็นเนื้อมาสก์ที่ช่วยทำให้ผมเราอ่ะมัน สางง่ายเรียบลื่นนะคะ เหมือนเวลาเรายืดผม คือมันจะให้เอฟเฟกต์เหมือนเวลาเราแบบเหมือนยืดผมอ่อนๆอ่ะทุกครั้งที่เมย์มาสก์อันนี้แล้วเมย์จะรู้สึกว่าเมย์สางผมง่ายขึ้น และผมมันจะดูตรงมากขึ้นและเงามากขึ้นนะคะเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้นุ่ม เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เน้นเรื่องของแบบเนื้อออกปะมันไม่ได้มีซิลิโคนจ๋าๆที่จะทำให้ผมเรารู้สึกนุ่มแต่หลักๆ คือในเรื่องของการทำให้ผมมันดูเงาและขับสีที่เราทำนั่นเองทำให้สีอยู่นานขึ้นนะคะ ปีมากชอบมากอย่างที่เห็นว่าปริมาณมัน จะหมดแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยได้แนะนำไอเทมเกี่ยวกับผมบ่อยนักนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวซ้ำๆเดิมๆแต่นี้เป็นตัวใหม่ที่เมย์ happy มากๆแล้วก็คิดว่าถ้าทำสีผมอีกอะ เมย์ถ้ามันหมดเมย์ก็จะดูอีกอะจะเอามาใช้อีกนะคะ happy ชอบ หมดแล้วนะคะในส่วนของ Favorite นะคะไอเทมที่ใช้และชอบและแน่นอนที่หายไปช่วงเดือนพฤษภาก็แสดงว่าต้องเจอไอเทมที่มันไม่โดนกันบ้างนะคะ ก็มีอยู่ 2 ตัวนะที่เอามาให้ดูกัน อันนี้ต้อง disclaimer ก่อนว่าเรารีวิวด้วยความสัตย์จริงนะคะ เราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะป้ายสีสิ่งใดนะคะ เกิดจากการใช้จริงล้วนๆนะคะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใช้แล้วชอบก็ได้เนอะนะจ๊ะ
Okay.
My Sailor Moon พลังแห่งจันทราของเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้มันเป็นของแบรนด์ถ้าจะไม่ผิดเมย์ซื้อที่ช็อปของ Isdemo ที่ญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็น ตลับแป้งที่มาเป็นเซเลอร์มูนแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์ชอบ packaging มากๆนะคะ แป้งผสมรองพื้นในนี้นะคะ หลายคนเมย์เห็นหลายคนว่ามันเป็นแป้งฝุ่น แต่เมย์ใช้ยังไงเมย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นแป้งผสมรองพื้นเพราะ texture เนื้อมันไม่เบาเลยในความรู้สึกเมย์นะคะ สีที่มันมีแค่สีเดียว และสีนี้ก็ค่อนข้างเข้มพอสมควร ถ้าเทียบกับสีผิวเมย์นะคะ ซึ่งถ้าใคร ผิวขาวกว่าเมย์น่าจะเอาไม่อยู่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้มมากสำหรับตัวนี้เนื้อแป้งอ่ะมันค่อนข้างเนียนละเอียด แต่เวลาลงผิวแล้วสิ่งที่เมย์เจอคือมันไม่ค่อยกลืนไปกับผิว มันจะเป็นปื้นๆนิดนึง เดี๋ยวเมย์จะลองลงพัฟให้ดู สิ่งนี้คือเมย์อยากให้มัน work มากบนผิวเมย์นะ เพราะว่ามันดูปกปิดดีมากอะถ้ามันปกปิดแล้วมันไม่เป็นไม่ไหลเมย์ก็โอเค แต่ปรากฏว่าพอเวลาเมย์ใช้ลงบนผิวอะ มันรู้สึกว่ามันไปเน้นรูขุมขน แล้วก็ตรงไหนที่เป็นบริเวณสิวบริเวณขนรูขุมขนกว้างๆของเราอ่ะมันไม่ได้ช่วยอำพรางแล้วมันแบบไปตกล่องไปเป็นคราบไปเน้นอะในส่วนนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันไหลมันเป็นปื้นมันเป็นคราบเด้งออกมาคือไม่ ไม่ยอมที่จะอยู่บนผิวของเมย์เลย ซึ่งเมย์ก็ fail มากนะคะสำหรับตัวนี้ตอนแรกคิดว่าจะเอามาปัดเป็นแป้ง finish เก๋ๆในชีวิตประจำวันที่แบบฉันก็มีเซเลอร์มูนอยู่ในกลุ่นะ ปรากฏว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วไม่ work ในความรู้สึกเมย์นะคะ ซึ่งน่าเสียดายมากๆ อีกตัวหนึ่งนะคะนี้เป็น Neal's Yard Remedy นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เมย์หยิบ product ของ NYR มาลองนะคะ ตัวที่เมย์ลองก็คือ Calendula Cleanser นะคะสำหรับตัวนี้เป็น Dry and Sensitive Skin นะคะ ก็จริงๆ NYR เป็นแบรนด์ออร์แกนิกที่มี Product น่าสนใจมากมายนะคะ แล้วก็เป็นพวก Essential Oil แบบที่เมย์ชอบด้วยสำหรับตัวนี้มันคือ Cleanser นะคะ ที่ใช้ในการทำความสะอาดผิว ตอนแรกที่เมย์หยิบมาเมย์นึกว่ามันเป็นโฟมนะคะ แต่ปรากฏว่าเมย์ไปลองอ่านในเว็บไซต์มันคือเหมือน Makeup Remover ปกติใช้เป็น Makeup Remover นะคะ เราก็เลยลองโดยการที่ใส่สำลีนะคะ แล้วก็เช็ดทั่วผิวเช็ดแบบเช็ดเลยนะคะ รวมทั้งนวดด้วยนะคะ ทั้งนวดทั้งเช็ดอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่จะทำได้ ปรากฏว่าหนึ่งคือมันไม่ค่อยได้ melt เครื่องสำอางออกมาเท่าไหร่ในความรู้สึกเมย์คือพอเวลาเมย์ล้างออกปุ๊บแล้วเมย์ลองเอาทิชชู่แห้งๆอะซับและเช็ดอะคือมันยังเหลือรองพื้นหรือว่าแป้งที่เราทาค่อนข้างเยอะมากเลยในความรู้สึกเมย์คือถ้ามันแบบเอาออกบ้างเมย์ก็โอเคนะ แต่เนี้ยคือเมย์รู้สึกว่ามันเห็นชัดว่าแบบทิชชู่เรามันเป็นแบบรองพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเมย์ก็เลยงงว่าอันนี้สรุปมันคือยังไงคือแบบใช้ล้างเครื่องสำอางได้ไหมแต่ทำไมเรานวดเท่าไหร่และเช็ดเท่าไหร่มันไม่ melt ออกมา ก็เลยมีความงงพอสมควรกับตัวนี้นั้นและอีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาล้างออกอะไรเงี้ยเรายังรู้สึกเหมือนมันยังมี product ค้างอยู่บนผิว อันนี้คือเป็น feeling ส่วนตัวที่เรารู้สึกงงๆแล้วเรารู้สึก สำหรับเมย์ยังไม่ชอบเท่าไหร่ในส่วนของการเป็น cleanser นะคะ ทั้งหนึ่งคือเป็นสไตล์ที่เราไม่ได้ใช้ประจำแล้วก็ด้วยผลลัพธ์ที่เรามันทำให้เรางง ซึ่งแน่นอนอย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่าไอเทมที่เมย์ใช้แล้วไม่ชอบหรือว่าใช้แล้วยังไม่โอเคเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่สำหรับทุกคนเสมอไปนะคะ อันนี้ก็ต้องไปลองกันดูอย่างทั้ง2ตัวเมย์ว่าในไลน์ของเขาเนี่ยมันก็น่าจะมี Product อื่นๆที่น่าสนใจและน่าลองซึ่งเมย์ก็ไม่เข็ดนะเมย์ก็เดี๋ยวจะไปหยิบมาลองอื่นๆมาเล่าให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีงานผิวมาจัดเต็มมากๆ แล้วก็ makeup hair care ต่างๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้โดยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย